นิดนึง
คุณป้าเขาเคยมีใครเลิกทำกลางคันไหมคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่เยาวราชค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตึกแอมไชน่านะคะ เรามาจอดรถกันที่นี่เลย แล้ววันนี้ที่เราจะทำนะคะที่จะไปทำ สิ่งที่เขาเรียกว่า หมั่งหมิงค่ะทุกคนหมั่งหมิงก็คือการที่แบบเหมือนถอนเอาขนอะออกจากหน้าใช่ไหมแต่ว่าไปดูมาเขาก็บอกว่ามันเจ็บมันเจ็บแบบโคตรเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ มันจะเจ็บขนาดไหนเชียวเดี๋ยวไปลองดูดีกว่าเพราะว่าตรง ฝั่งตรงข้ามไอแอมไชน่าเนี่ยก็คือมีร้านแบบที่เป็นแบบพวกเราแบบ คุณป้าพวกอาม่าอะไรเงี้ยทำกันเยอะมากก็เลยแบบมาลองดูกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไง ตื่นเต้น <laughs> อันนี้จะเป็นการมาทำครั้งแรกของเรานะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน ลองดู เพราะปกติผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยแถวเยาวราชอ่ะก็จะเจอคนนั่งอยู่แบบเนี้ยแล้วก็จะเขาก็จะทำกันอะนึกออกปะ คราวนี้ก็มาลองดูว่าจะเป็นยังไง ตื่นเต้น <laughs> อันนี้เราต้องลงแป้งอ่ะเหรอคะ
ค่ะ
อันนี้คือเริ่มแล้วเหรอคะ
จ้า
อ๋อ
ได้ไหมจ๊ะ
คะ
ได้นะ
พอไหวอยู่ค่ะ อืม
หน้าขาววองก็จำไม่ได้เลย
แต่โอเคนะตรงหน้าผากไม่เจ็บนะ แป๊บๆนิดนึง โอ้ โอ้ตรงนี้เจ็บ
นิดนึง ขนน้องเยอะ ได้ไหมจ๊ะ
โอ้ โอ้ เจ็บ คุณป้าเขาเคยมีใครเลิกทำกลางคันไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
อืม เอา อืม อ้าว
เจ็บนิดนึง โอ้เจ็บสุด
โอ้ เราเหลืออีกข้างนึงนะประเด็นนะ
รู้สึกถึงขนนี่มันหลุดไหม
หนูสิเจ็บขนาดนี้ อ๋อ อ๋อ
นิดนึง
เราพักกันสักครู่ได้ไหม โอ้ยโอเคโอเคเอาเริ่มต่อ
ขนหนูเยอะ
อ๋อ เจ็บมาก อ๋อ โอ้โห
ป้าถึงต้องเอามาดูอีกรอบหนึ่ง
ไหวไหมคะ
ได้อยู่ค่ะหนูเริ่มชาแล้วตอนนี้
ไม่เจ็บแล้วค่ะ
โอเคละเริ่มไม่รู้ว่าเจ็บหรือชาตอนเนี้ย
นี่ไม่เจ็บแล้ว
อืม ไม่เจ็บแล้ว
เพราะหนูขนออกหมดแล้วอะ
อื ม
นิดนึง หน้าสวยมากเลย
โอเค มัน โอ้ เหมือนน้ำตาซึมนิดนึง
ครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ อืม เป็นไง เฮ้ย แต่รู้สึกหน้าแบบ ลื่นขึ้นนะเนี่ยแค่นี้นึงอ๋อขอบคุณค่ะ
เพราะขนหนูเยอะเยอะ
โอ้ใช่เอาคนหายไปเยอะเลยอ่ะ อืม
เนี่ยปกติเธอจะมีขนตรงนี้
โอ้ใช่ใช่แต่ก่อนก็ขนตัวนี้เยอะ ร้อย
ไม่เจ็บอย่างที่คิด
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> ก็เหมือนเตรียมใจว่าจะเจ็บมากนิดนึงแต่ก็เจ็บอยู่
โอ้ขนเลยเยอะนะ
<laughs> อ่า อืมขนหนูใช่หนูเป็นคนขนเยอะเหมือนกันค่ะเออ
ขนเยอะ นี่พี่ยังว่าหน้าเนียนน่ะ
อืม <laughs>
น้องที่เข้าใจยังมาถอนหน้านะ
อ่า
เพื่อการผัดเซลล์ใหม่แล้วไอ้พวกนี้มันจะไม่ดำ
อืม อืมเป็นการผลัดเซลล์ออกด้วย เออ เออแต่
หน้าเนียนขึ้นเลย
จับแล้วเนียนขึ้นใช่ปะเออนี่ก็รู้สึกว่าเนียนขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ใช่
เพราะมันผลัดเซลล์ใหม่เดี๋ยวสร้างขนนี่เธอก็จะเล็กลง
อ๋อ อืม อื
มันจะละเอียด
ม ค่ะ
มันยังไม่หยาบ
อืม
ไม่เหมือนโกนโกนมันจะหยาบ
อ่า
พวกนี้แล้วแต่น้องอ่ะบางคนชอบก็เดือนละครั้ง
อืม อ่า
บางคนหน้าขึ้นก็มา
อ๋อก็ทำได้บ่อยๆเลยใช่ไหมคะอืม
ได้ ทาแป้งติดเลย
มาติดเลย
พวกที่ทาแป้งจะเนียน
<laughs> อันนี้คือทำเสร็จก็แต่งหน้าได้เหมือนเดิมเลยปะคะ
ได้ค่ะ
ได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แหม
ทุกประการ
ค่ะ <laughs> เท่าไหร่คะ
150จ้ะ
150ค่ะ อันนี้คุณป้าเปิดวันไหนวันไหนบ้างอะคะ
เว้นวันจันทร์ค่ะ
อยู่วันจันทร์วันเดียวค่ะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
10:00 ถึง 5 โมง
อ๋อ10 โมงถึง5 โมงอ่า
ขอบคุณนะคะโชคดีนะคะ
ค่ะ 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 ตอนนี้ก็คือทำเสร็จแล้วนะคะทุกคนถามว่าเจ็บไหมเจ็บ เจ็บเหมือนโดนหยิกเลยทีเนี้ยก็ธรรมดาแบบคนแบบถูกถอนออกอะมันก็คือเจ็บแบบเจ็บ ก็เจ็บแต่ถามว่าทนได้ไหมอยู่ในจุดที่ทนได้นะคะ ละแวกนี้ก็จะมีหลายๆร้านเลยนะคะทุกคน นี่ก็จะแบบเต็มเลยก็คือเลือกได้ตามอัธยาศัยแต่ว่าร้านที่กี้ทำอะคือร้านของเจจูตอนนี้ก็รู้สึกแบบหน้าโล่งๆโล่งแบบ หน้าโล่งแบบโล่งโล่งแปลกๆอ่ะ <laughs> คือมันเป็นความงามแบบศาสตร์ของจีนไงที่มีมาตั้งแต่ยุคสมัยแบบซูสีไทเฮาแล้วอ่ะคือมันมีมานานแสดงว่ามันมีความน่าเชื่อถือมันเชื่อถือได้ก็เดี๋ยวลองดูว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง นะคะตอนนี้ก็รู้สึกหน้าโล่งขึ้นส่วนใครที่จะมานะก็เดินทางง่ายมากคือร้านก็อยู่ตรงข้ามไอแอมไชน่าทาวน์เลยนะคะจอดรถที่นั่นก็ได้หรือว่าจะนั่งเนี่ย MRT มาก็ได้ เนี่ยอยู่ใกล้ๆนั่ง MRT แล้วก็เดินขึ้นมาหรือว่าไปจอดรถที่นั่นแล้วก็เดินข้ามมาได้เลย นะคะวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวหลังจากทำแล้วเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวจะไปล้างหน้าสักหน่อยเพราะว่าเราเป็นคนแพ้ง่ายไงที่กว่าจะแพ้แป้งก็เดี๋ยว ขอไปล้างหน้านิดนึงนี่ก็ลากันไปก่อนนะคะทุกคนคลิปหน้าจะไปไหนไปทำอะไร อีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ละกันเนาะจะได้ ตามไปดูพร้อมๆกันว่า เราจะไปหาทำอะไรอีกหรือเปล่าโอเคค่ะนี่ก็บ๊ายบายเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว วันนี้ก็จะมารีวิวหลังจากที่ทำหมั่งหมิงไปได้ประมาณ 3 วันนะคะทุกคน ก็หลังจากที่ออกไปแต่งหน้าปกติออกไปเจอแดดเจอฝุ่นเนี่ย ก็คือสรุปได้ว่าไม่แพ้นะคะ ไม่ได้มีสิวขึ้น แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าโดนแดดแล้วมันแสบหน้าหรือหน้ามันบางหรืออะไรทางนั้นอะก็ใช้ชีวิตปกติได้เลย แล้วที่สำคัญคือแต่งหน้าติดมากขึ้นค่ะทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่าแป้งอะมันโดนผิวหน้าเราจริงๆเรามั้งมันไม่ได้โดนแบบไม่ได้ติดอยู่ตามขนที่หน้าเหมือนแต่ก่อนอะโดยรวมส่วนตัวคือกี้ก็ชอบนะ คิดว่าถ้าขนที่หน้ามันขึ้นอีกเมื่อไหร่ก็ คิดว่าจะไปทำอีกอะมันถามว่ามันเจ็บไหมมันเจ็บแต่ว่ามันทนได้ มันไม่ได้เจ็บถึงขั้นนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำครั้งแรกด้วยแหละ แต่ว่าครั้งต่อไปอะคุณป้าเขาบอกว่าขนมันจะอ่อนลงอะแล้วมันก็คงจะไม่เจ็บขนาดนั้นแหละ หน้าเรามันดีขึ้นอะมันสว่างขึ้นมันไบรท์ขึ้นมัน โดยรวมคือมันชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยเผื่อใครที่สนใจไปทำนะคะ ก็สามารถไปทำได้เลยค่ะ ร้านที่กี้ทำก็คือร้านเจจูอยู่ตรงข้ามห้างแอมไชน่าพอดีจอดรถตรงนั้นแล้วก็เดินข้ามมาก็เจอเลย ส่วนใครที่กลัวแพ้นะคะ ก็แนะนำเอาโฟมล้างหน้าไปด้วยเนาะแบบเผื่อใครแพ้แป้งอย่างเงี้ยแบบทำเสร็จก็แวะล้างหน้าก่อนโอเควันนี้ก็ไปละค่ะบ๊ายบาย